ยาวมาเลย เวลาเกลาออกแวบจะเกลา เยอะหน่อยนะคะ คือเริ่มจากตรงกลางของอีกอันนึงแล้วก็ ต่อมาหมายถึงว่าให้มันโค้งต่อกันมาเลยค่ะ จะได้ปาดแค่ครั้งเดียว ต่อไปนะคะ ก็ตรงนี้ตรงกลางเนาะ ก็ขยับมานิดหนึ่งค่ะ ตอนที่เราแกะ กลีบนะคะ อย่าให้เลยตรงส่วนนี้ออกมานะคะ ให้อยู่ด้านในนี้เท่านั้นนะ เลยมาเลยค่ะ สวยๆ อยากหน่อย ตอนจบอย่าพยายามจบให้มันชนกับตรงเส้นเดียวกันกับ กลีบของชั้นก่อนหน้านี้นะคะ ให้มันเลยมานิดนึง ก็ครูแอปจะไม่ค่อยสนใจค่ะ ว่ามันจะชั้นนี้จะได้5กลีบหรือเปล่านะ คือถ้ามันได้5กลีบอะมันก็จะกลีบมันก็ จะซ้อนกันเยอะเกินไป แล้วก็มันก็จะ สั้นเกินไป ดูให้มันเหมาะสมว่า เอ้ย อย่างเงี้ยสวยละ ถึงจะเป็นสีกลีบก็ไม่เป็นไรค่ะ นอนมีดเลยค่ะ ปึ๊บ เห็นครูแอป วางสบู่ไหมคะ ให้ขนานกับ พื้นนะคะ แล้วก็ อย่าเปลี่ยนมุมเขานะ ให้มุมเขาอยู่ที่เดิม แล้วก็แค่หมุนมือกระดึบไป แล้วก็ตอนนี้เอาออกนะคะ เอาหัวแม่มือกดไว้ค่ะ แล้วนี้ก็ ใช้ปลายนิ้วเหมือนเดิมนะคะ แอปมักจะทำแค่ซ้ายขวาเท่านั้นนะคะ ตรงกลางจะไม่ทำ หัก ก็ดันขึ้นมาค่ะ โอเค ตรงไหนใช้ปลายนิ้วไม่ได้ก็ ใช้ปลายมีดนะคะ เสร็จละ ชั้นต่อไปค่ะ ตรงนี้เลย ตรงกลางของ สองกลีบ ทุกคนจะเห็นว่าปลายกลีบนะคะครูแอปให้สุดขอบนี่เลยนะ เห็นไหม สุดขอบแต่ไม่เกินนะคะ ไม่เกิน ถ้าเกินก็คือกลีบจะไม่สวยเลย ปาดออก ปาดออกให้มันเรียบ ต่อเนื่องกันไปนะคะ สุดขอบค่ะ สุดขอบ เลยมาเลยมานิดนึง โอเค คราวนี้จะถึงกลีบสุดท้ายแล้วนะคะ ชั้นนี้ ครูแอปจะไม่ดัดปลายกลีบนะคะ คราวนี้ก็จะเป็นกาวชั้นสุดท้ายแล้วตรงนี้คือขอบข้างล่างสุดนะคะ เอาให้สุดตรงนี้เลยนะ เห็นไหมว่าเมื่อกี้เราเอียงแค่นี้คราวนี้เอียงเพิ่มองศาเพิ่มเข้าไปอย่างนี้นะคะ ผลักออกไปข้างหน้าแล้ว เราจะได้ ง่ายในการเกลาออกนะคะ ทุกครั้งที่เกลาจะต้องเห็นปลายมีดของเรานะคะ เพื่อให้แน่ใจว่า เราตัดขาดหมดแล้วนะ จิกจิกจิกมา โอเค โอเค คราวนี้นะคะจะเห็นว่ารอยนะ มันมีรอยที่มีดที่เราจิกเข้าไปเมื่อกี้นะคะ ให้ใช้ด้านปลายคมนะคะ ปาดเลยค่ะ ด้านไหนก็ได้อะ ลากมาค่ะ เป็นการลบรอยนะคะ ไม่ให้เห็นรอยละ สุดขอบมาเลยค่ะ ตรงกลาง คราวนี้ไม่ให้สับหว่างนะคะ ให้มันชนกันเลยค่ะ ชนเลยนะคะ โค้งมาค่ะ ชั้นสุดท้ายนี้เราจะเอาไว้ปิดนะคะ ปิด ตลับ รูตลับอะค่ะ เสร็จแล้วค่ะ คราวนี้วิธีการเอาออกของครูแอปนะคะ ครูแอปก็ จะตั้งมีดอย่างนี้นะคะ แล้วก็กำแบบนี้เลยค่ะ ใช้นิ้วชี้นะคะ แตะตรงนี้ นิ้วชี้จะเป็นตัว control นะคะ โอเค ก็ ถ้ามองมุมนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ปักเข้าไปเลยค่ะ ปักเข้าไปตรงร่องนะคะ แล้วก็ค่อยๆหมุนนะคะ โอเค ถ้าเป็นด้านมุมนี้ก็จะเอียงสบู่นิดนึงนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ เห็นปลายมีดครูแอมเนาะ ช่วงไหนที่มันเป็นมุมนะคะ แล้วก็ดันปลายมีดขึ้นมา แล้วก็ มือนะคะ ที่เราจับด้านขอบข้างนี้นะคะ มันก็จะ ไม่ไป ทำร้ายกลีบที่เราแกะไว้นะคะ วิธีเอาออกนะคะ ก็ใช้วิธีนี้แล้วก็ใช้หัวแม่มือนะคะ กดลงไปตรงกลาง นี่ ตรงที่ไม่มีกลีบนะคะ เสร็จละ เรียบร้อยแล้วค่ะ สวยงามค่ะ